ทิมพิธา เตรียมไว้หนวด น้องพิพิม ทายาทคนเดียวโตเป็นสาวสวยได้แม่เต็มๆ เรียกได้ว่าหลายคงทราบดีว่า ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่นายกคนที่ 30 ในด้านชีวิตส่วนตัวเคยสมรสกับต่ายชุติมาทีปนาถนักแสดงชื่อดัง ปัจจุบันทั้งคู่ได้หย่าขาดจากกันแล้ว โดยมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนคือ เด็กหญิงพิพิม ลิ้มเจริญรัตน์ โดยปัจจุบัน ทิมพิธา เกิดวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2523 ปัจจุบันอายุ 42 ปีย่างเข้า 43 ปี ขณะที่ ต่ายชุติมา อดีตภรรยา ทิมพิธา คู่ชีวิตที่เลือกเป็นแม่ของลูก ปัจจุบันอายุ 36 ปีห่างกันมากถึง 7 ปี ต้องบอกว่าล่าสุด ทิมพิธา นั้นก็เตรียมไว้หนวดหลัง น้องพิพิม ทายาทเพียงคนเดียวโตเป็นสาว สวยได้แม่มาเต็มๆ โดยทิมพิธา นั้นได้โพสต์ภาพลูกสาวแก้วตาดวงใจ พร้อมระบุข้อความว่าขึ้นป.3 แล้วค่ะ พ่อพามาตัดผม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชมอย่างมากมาย เช่น น้องพิพิมหน้าเหมือนคุณทิมกับ คุณต่ายเลยค่ะ เพราะคุณต่ายกับคุณทิม หน้าตาคล้ายกันมากๆเลย สำเนาถูกต้องมากบพิพิมหน้าเหมือนแม่มากอ่ะ